โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับมีงานมาใหม่อีกแล้วนะครับคนดูเป็นงานหรือว่าแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับชื่อแอปว่า Fiphonic Mall นะครับซึ่งงานนี้นะครับเพียงแค่เราสมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับ 3,010 บาทแบบฟรีๆนะครับ 3,000 ฟังไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนรับวิธีรับเงิน 3,000 รับยังไงใครที่สนใจกดลิงก์ใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะโอเคครับคนดูหลังจากที่คนดูกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูก็คือเป็นหน้าของการสมัครนะครับใครที่อยากสมัครเนาะวิธีการสมัครก็ง่ายนะครับคนดูอันแรกเลยให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับถัดมาก็จะเป็นรหัสยืนยันแบบนี้รหัสยืนยันก็คือรหัส OTP เราก็ขอไปนะครับอันแรกให้ใส่เบอร์มือถือให้ถูกต้องนะครับเขาถึงจะส่งรหัส OTP มาอย่างถูกต้องหลังจากที่เขาส่งมาเราก็ใส่รหัส OTP เลยและถัดมาจะเป็นการยืนยันการใส่รหัสนะครับและถัดมาจะเป็นการใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านเราตั้งขึ้นมาเองได้เลยนะครับคนดูและถัดมาจะเป็นการยืนยันการใส่รหัสผ่านนะครับและถัดมานะครับจะเป็นรหัสเชิญนะครับรหัสเชิญเนี่ยใครที่กดลิงก์แล้วมันจะขึ้นให้อัตโนมัติหรือว่าใครที่ไม่มีก็ใส่ตามหน้าจอได้เลยหลังจากนั้นแล้วนะครับตรวจสอบทุกอย่างกดลงทะเบียนได้เลยโอเคครับคนดูหลังจากที่เข้ามาปุ๊บนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าแรกของเขานะครับและวิธีการรับเงิน 3,000 บาทแบบฟรีๆคือตรงนี้ครับคนดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเห็นปะเงินทดลองนะครับเงินทดลองก็คือกดซื้อไปเลยนะครับหลังจากซื้อไปแล้วนะครับกดสั่งซื้อทันทีนะครับแล้วก็เราก็ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว 3,000 บาทนะครับกดเข้าไปสู่หน้าหลักได้เลยนะครับไปดูตรงของสันนี่ได้เลยนะครับเนี่ยมียอดตั้ง 4,010 บาทไอ้เชี่ยยอดโคตรเยอะยอดก็คือเงินในกระเป๋า 1,010 บาทแล้วก็เงินที่เขาให้มาเมื่อกี้ 3,000 เห็นปะรวมกันก็จะเป็น 4,000 นะครับและเงินที่ 3,000 ที่เราได้มาเนี่ยเราจะได้รายได้รายวันอยู่วันละ1บาท8สตางค์นะครับรวมทั้งหมดนะครับจะได้อยู่54 บาทเพราะว่ามันมีเวลาอยู่30 วันที่เขาให้เรานะครับเราจะได้วันละ 1.8 1.8 ทุกวันจนถึง 1 เดือนถึงปุ๊บนะครับไองานตัวนี้ก็จะหมดไปนะครับเห็นป่ะและเงินที่เราสามารถถอนได้คือเงินตัวนี้นะครับ 1,010 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปถอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเงินที่เราได้มา10 บาทครับคนดูเราสามารถซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับของใช้พวกนี้สามารถซื้อและได้ครับคนดูได้เป็นของจริงนะครับส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับก็คืองานตัวนี้เนี่ย10 บาทเนี่ยเราเหลือคลังแค่3คนนะครับทั้งหมดจะมี100คนนะครับเขาจะสุ่มและมีเพียง1คนเท่านั้นที่จะได้นะครับตัวอย่างนะครับเหลือตอนนี้เวลา59นาทีนะครับเราลองกดซื้อไปนะครับราคา10 บาทนะครับปุ๊บแล้วก็กดชำระอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยเลขนี้คือเลขของเรานะครับถ้าเลขออกของเราเมื่อไหร่นะครับหรือว่าตรงกับของเรานะครับเราก็จะได้รางวัลทันทีนะครับตรวจสอบรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับเห็นปะรายละเอียดของเรานะครับเนี่ยนี่ก็เขาก็จะรอการจับรางวัลตรงนี้ก็คือถ้าครบเวลาตรงนี้รางวัลก็จะขึ้นพอรางวัลขึ้นปุ๊บนะครับถ้าตรงกับของเราเราก็จะได้สินค้าตรงนี้ไปเลยนะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับจะได้เป็นของใช้จริงนะคนดูนะ ถ้ามันออกนะครับโอเคนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอนเงินนะครับที่ผมมีอยู่ 1,000 บาทตรงนี้นะครับกดถอนไปเลยนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็วิธีการถอนเนี่ยเงินจะเข้าภายใน 15 หา 2 ชั่วโมง 15 นาทีครับถ้าช้าสุดก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับแต่มันเข้าก่อนอยู่แล้วนะครับตามที่ผมไปดูรีวิวคนอื่นมานะครับนะครับกดเพิ่มบัญชีไปก่อนนะครับใครที่สมัครครั้งแรกเนาะเดี๋ยวผมจะเพิ่มบัญชีเลขธนาคารอะไรให้ดูนะครับเนี่ยกสิกรนะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็ชื่อนามสกุลของเรานะครับชื่อบัญชีธนาคารเรานั่นแหละครับคนดูและถัดมาก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ไปเลยนะครับใส่ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็ตรวจสอบใหม่1ครั้งนะครับแล้วก็กดชำระหรือว่าส่งไปเลยนะครับยืนยันนะครับเรียบร้อยเพิ่มเสร็จแล้วนะครับคนดูเห็นปะหลังจากที่เราเพิ่มเสร็จนะครับคนดูเราก็ออกไปถอนเงินทีเนี้ยวิธีการถอนเงินเนี่ยจะโดนหักค่าธรรมเนียมอยู่10 บาท สมมุติว่าผมถอน 1,000 บาทเนี่ยก็จะโดนหักไป100ก็จะเหลือถึงเรา900นะครับเวลาการถอนวันจันทร์หาวันศุกร์เวลา9โมงหา 17 นาฬิกานะครับไปนะครับกดถอนไปเลยนะครับปุ๊บหลังจากที่กดถอนปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาแบบนี้เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากด confirm อีกทีหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็จะขอรหัส OTP จากเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะขอรหัส OTP นะครับจากเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเขาจะส่งรหัส OTP มาเบอร์โทรศัพท์ของเราเราก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับหลังจากเราใส่รหัส OTP เสร็จปุ๊บเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับคนดูแล้วก็กรอกรหัส 6 ตัว น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับถ้าครั้งแรกใครใส่อะไรครั้งถัดไปก็ต้องใส่ให้เหมือนครั้งแรกนะครับคนดูรหัสถอนเงินนั่นแหละครับคนดูเหมือนเราตั้งรหัสถอนเงินอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมจะกรอกรหัส 6 ตัวแล้วก็กดต่อไปเลยเนาะหลังจากเรากรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับเรากดต่อไปได้เลยปุ๊บสำเร็จแล้วนะครับก็คือเราถอนไปน่าจะสำเร็จใช่ปะความสำเร็จเนี่ยตอนนี้คือเราถอนเงินนะครับอันนี้คือประวัติการถอนเงินของเรานะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับมันจะถึงเรา900 บาทนะครับเงินจะเข้าช้าเข้าเร็วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าเงินจะเข้าไหมนะครับไปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวสำหรับ VIP ก่อนเลยนะครับใครที่อยากได้เงินนะครับเนี่ยรหัสออกแล้วครับคนดูเห็นปะไอตัวเมื่อกี้ที่เราซื้อไปอ่ะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบดิว่ามันตรงกับของเราไหมโอ้โหไม่ตรงว่ะคนดูไม่ตรงว่ะโอ้โหเสียดายว่ะไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วก็เสียเงินไปฟรีๆ10 บาทอ่ะถ้าเราอยากได้เราก็ไปซื้อใหม่คนดูราคา10 บาทอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะมันไม่ออกไม่ตรงคนอื่นได้ไปแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายว่ะคนดู ทีนี้เราจะมาอธิบายสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่เนี่ยคนดูใครที่ใช้งานใหม่นะครับสมัครมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราลงทุน800 บาทนะครับเราจะมีผลเวลาอยู่5วันนะครับเราจะได้อัตราต่อวันก็คือวันละ 2% นะครับเราลงทุนไปเนี่ย5วันปุ๊บเราจะได้วันที่5ก็คือคืนทุนทั้งทุนทั้งกำไรทั้งดอกเราอะเราจะได้มาอยู่880 บาทนะครับคนดูก็คือเขาจะตอบแทนเราภายใน5วันนะครับแล้วก็มีราคาแบบราคา 1,000 บาทอย่างเนี้ยลงทุนไปมีเวลาอยู่3วันได้มา30ทั้งทุนทั้งกำไรก็ 1,300 อย่างเนี้ยแล้วก็ราคา 2,000 นะครับอยู่5วันนะครับอัตราการได้รับผลกำไรก็วันละ 1.1% นะครับรวมก็80ก็ได้ 1,080 อย่างเนี้ยก็มีราคา 5,000 10,000 20,000 อย่างเนี้ยมีหลายราคานะครับใครที่อยากเล่นอยากได้ก็มาซื้อนะครับเหมือนตัว800อย่างเนี้ยเรากดซื้อถ้าเรามีเงินนะเราก็ซื้อไปอย่างเนี้ยเห็นป่ะมันจะอยู่5วันแล้วที่เหลืออยู่อุปกรณ์ที่ให้ซื้อเนี่ยเหลือแค่198อันเนี่ยเห็นป่ะถ้าเราอยากซื้อนะครับแต่ว่าผมไม่มีเงินครับผมถอนไปแล้วดิ ผมถอนเงินไปแล้วครับคนดู และระบบการเงินก็คือคนที่ลงทุนแล้วนะครับ สามารถมารับคอมมิชชั่นตรงนี้ได้นะครับคนดูเห็นปะมันจะมีรายวันนะครับ แล้วก็ครบกำหนดก็คือเราลงทุน 800 บาทนะครับ พอครบกำหนดเราก็มารับตรงนี้นะครับเนี่ยรับพวกนี้นะครับ แล้วก็รายวันนะครับ ใครที่มีนะครับก็มารับตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ มาถ้าใครอยากเติมวิธีการเติมเพื่อรับคอมมิชชั่นเพื่อซื้อและรับคอมมิชชั่นนะครับ เติมขั้นต่ำแค่ 100 บาทนะครับ ใครที่อยากเติมก็กดจำนวนเงิน แล้วก็กดส่งไปเลย หลังจากเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้คนดูเข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกนได้เลย หลังจากที่สแกนเสร็จทำรายการเสร็จมันไม่ถึง 2 นาทีครับ พวกนี้มันทำรายการอัตโนมัติ หลังจากเงินเข้าแล้วเราก็มาลงทุนแล้วก็มาซื้อนะครับ แล้วก็ VIP เนี่ยยังมี VIP ที่สามารถรับคอมมิชชั่นก็คือ VIP 1เนี่ยเชิญจำนวน 3 ผู้เล่นนะครับ เชิญจำนวน 3 ผู้เล่นเราจะได้อยู่ VIP 1นะครับ แล้วเราก็สามารถลงทุนในราคา 800 บาท เราจะได้เงินรางวัล 80 บาทนะครับ เงินเดือนจะยังอยู่ 0 บาทอยู่นะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่น ค่าธรรมเนียมการถอน 9% นะครับ ปกติมัน 10% ใช่ปะถ้าเราเชิญเพื่อนซื้อ 8 คนเนี่ย เราจะได้อยู่ VIP 2 การลงทุนต่อคนเนี่ยก็คือ 800 บาทนั่นแหละครับคนดู เงินรางวัลเราจะได้อยู่ 800 บาทครับคนดู เราได้เงินรางวัล 800 บาท แล้วเงินเดือนเรายังไม่ได้ แต่เราได้ค่าการถอนเนี่ย 8%นะครับ และถัดมาถ้า VIP 3 เนี่ยเชิญเพื่อนลงทุน 15 คน เขาจะลงทุนการลงทุนต่อคนน่ะก็คือ 2,000 บาทนะครับ และเงินรางวัลน่ะเราจะได้อยู่ 800 บาทนะครับ และเงินเดือนเนี่ยเราจะได้อยู่ 1,500 บาท และการถอนจะโดนหักอยู่แค่ 7%นะครับ และมีจนถึง VIP 8 ครับ ใครไม่เข้าใจมาดูอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับพอดูเนี่ยมี VIP เยอะนะครับ โอ้โห แต่กว่าจะแนะนำเพื่อนได้ กว่าจะได้แต่ละ VIP นี่บอกเลยต้องเหนื่อยต้องใช้เวลาบอกแค่นี้แหละเนาะ โอเคครับคนดูเห็นปะเงินเข้าแล้วนะครับ เงินเข้าตั้งแต่ 3 นาทีที่แล้วเนี่ยที่ผมถอนไปนะครับ เงินเข้าตั้งแต่ 3 นาทีที่แล้วเห็นปะ900 บาทเข้าถึงตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าเร็วอยู่นะครับ ผมอัดคลิปยังไม่เสร็จเลยเงินเข้าแล้วเห็นปะง่ายเกินนะครับ และใครที่อยากเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเพื่อทำการรับคอมมิชชั่นนะครับ เชิญเพื่อนเติมครั้งแรกเราจะได้รับทันที 5% นะครับ แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นเยอะแยะมากมายมาอ่านดูนะครับเนี่ยเหมือนรับรางวัลอย่างเนี้ยเพื่อนเติมแล้วโอ้รายละเอียดเนี่ยมาอ่านได้เลยนะครับ รายละเอียดแต่ละอย่างสามารถมาอ่านแล้วก็มาศึกษาดูเองก็ได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ อยู่ในช่องผมหรือว่ากดลิงก์ไลน์ทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนะครับ แล้วก็คอมมิชชั่นพวกนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์ได้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับและงานนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ และงานนี้ก็ยังจ่ายแบบปกติอยู่นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ด้วยไงนะครับขอดูใครที่อยากเล่นก็นั่นแหละครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ